One, two, three, four.
สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันอังคารที่ 14 ตุลาคมสำหรับมุมมองนะครับ เรามองว่าแน่นอนกลุ่มของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ แม้ว่าจะมีข่าวนะครับเรื่องของการขึ้นภาษีกับสหรัฐจีนนะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วตลาดเองมีการ correction ไปนะครับ แต่เราก็จะเห็นแล้วว่า ช่วงวันอาทิตย์นะครับก็จะเห็นว่าคุณทรัมป์เองก็มีการออกมาโพสต์ใหม่นะครับว่าไม่ต้องกังวลเรื่องจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ ดีลมันจบไปแล้วนะครับในภายใน 3 วันนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเองนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะหุ้น tech แล้วก็บล็อกเชนนะครับก็เลยทำให้week นี้ก็ยังคงเป็นกอง SP Digiblock นะครับที่เราคงยังเชียร์ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่า แน่นอนว่า Bitcoin เองเนี่ยก็ยังคงรักษาฐานนะครับบริเวณ 110,000 ถึง 120,000 ได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังคงปรับตัวขึ้นต่อ all time high นะครับแน่นอนว่า week นี้ก็เลยมี SP Digiblock นะครับเป็น Top Pick Fund ในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็หุ้นอื่นๆนะครับเช่น AI เองก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับรวมถึงใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นSP Crypto UI นะครับหรือว่ากองทุน SP Crypto UI ที่เน้นลงทุนในCrypto Spot ETF นะครับอย่าง Bitcoin Spot ETF Ethereum Spot ETF เนี่ยปัจจุบันก็ยังคงสามารถทยอยสะสมได้นะครับแต่ว่าจะเป็นรูปแบบของ UI นะครับสำหรับตัวของสัปดาห์นี้ก็จะมีทั้งหมด 3 กองนะครับที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังมองว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้ต่อนะครับแม้ว่า จะยังอยู่ระหว่าง government shutdown นะครับแต่เรายังมองว่าเรื่องของ government shutdown เองเนี่ยน่าจะเล็กน้อยลงไปค่อนข้างมากแหละนะครับก็ต้องมาจับตาดูว่าสิ้นเดือนนี้นะครับว่าเฟดเองเนี่ยยังจะให้น้ำหนักในการลดอัตราดอกเบี้ยลงต่อหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าลงต่อนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับหรือว่าประโยชน์เชิงบวกต่อหุ้นโดยรวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น tech หรือว่าหุ้นบล็อกเชนแล้วก็หุ้น AI นะครับก็แนะนำเป็น 3 กองนี้ในสัปดาห์นี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111